อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจ
สวัสดีครับ ท่านประชาชน ผู้กล้าหาญ ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครับ ผมต้อง ขออนุญาตเรียนว่า มาในวันนี้ จริงๆก็เพื่อที่จะมารายงานการทำหน้าที่ ในฐานะที่ อยู่ใน เลือกข้างมวลมหาประชาชน ในฐานะต่อสู้ร่วมกับท่านใช่ไหมครับ ผมต้องเรียนเลยครับว่า มหัศจรรย์ จากการยืนหยัดต่อสู้ ของมวลมหาประชาชน ของเวทีที่ลาดพร้าว ก็สร้างการเปลี่ยนแปลงมาเป็นลำดับลำดับ โดยที่ อยากจะเรียนว่า เราตั้งใจกันตั้งแต่ เดือนพฤศจิกา เราจะขับไล่ระบอบทักษิณออกไป ขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เพื่อปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมครับ ขั้นตอนการต่อสู้ ที่ท่านประชาชน ได้ร่วมกัน กระทำโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ก็ลุกคืบเป็นลำดับลำดับ จนกระทั่ง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดที่ทำให้พวกเราต้องออกมา ขับไล่ออกไป เพื่อที่จะปฏิรูปประเทศไทย แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวปัญหา ยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองจะปฏิรูปประเทศไทยเที่ยวไปประชุมทั่วไปผมว่าโห่ให้รัฐบาลที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองคือตัวปัญหาใช่ไหมครับ เป็นตัวปัญหาที่ทำให้เราต้องปฏิรูปประเทศ มันก็เหมือนกับโจรล่ะครับ ไปปล้นทรัพย์ปล้นสินในบ้านเรา แต่กลับมาเสนอกับเราว่า จะทำหน้าที่ปรับปรุงระบบยามรักษาทรัพย์สินให้เราใหม่ ใครจะไปเชื่อมันใช่ไหมเอาโหให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยครับ ผมต้องเรียนว่าการจะ ขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้พ้นออกไป ทำได้อยู่สองกระบวนการ กระบวนการที่หนึ่ง คือใช้กระบวนการ ทางการเมืองทางสังคม ซึ่งท่านประชาชน ท่านออกมาเป็นมวลมหาประชาชนอยู่ก็คือกระบวนการในเรื่องการใช้สังคมใช้การเมืองกดดันให้ระบอบทักษิณพ้นออกไป ซึ่งกระบวนการดังกล่าวนั้นท่านได้ลุกคืบมาเป็นลำดับ มันจะต้องประกอบความสำเร็จนั้นก็คือทำให้ข้าราชการ ทั้งหมดเข้ามามีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ ซึ่งท่านก็เห็นว่ามีข้าราชการมาร่วม มากขึ้นมากขึ้น แม้กระทรวงสาธารณสุขปลัดกระทรวงก็ออกมาประกาศเลย ว่าให้รัฐบาลลาออกไปก่อนทันทีเพื่อที่มาปฏิรูปประเทศไทยก็เป็นไปตามแนวทางของมวลมหาประชาชนแต่จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าท่านไม่ออกมาใช่ไหมครับ ดังนั้น การใช้กระบวนการทางการเมืองและสังคมนั้น ก็เป็นกระบวนการที่ลุกคืบเป็นระยะ ตอนนี้ต่อไปปรากฏการณ์ก็อาจจะถึงขั้น ที่จะมีทางข้าราชการมาร่วมกับการต่อสู้ของท่านมวลมหาประชาชนมากขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งอาจจะถึงข้าราชการตำรวจข้าราชการทหาร ก็เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นจนกระทั่งปฏิเสธอำนาจของรัฐบาลหรือเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกถ้าวันนั้นมาถึงกระบวนการทางการเมืองกระบวนการสังคมก็จะจัดการกับระบอบทักษิณด้วยได้เช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับเสียงหน่อยครับอันนี้คือกระบวนการของที่ท่านทำอยู่ครับกระบวนการทางการเมืองทางสังคมมวลมหาประชาชนเป็นกองทัพที่จัดการพิชิตในส่วนนี้ ส่วนกระบวนการที่สอง ก็คือกระบวนการทางกฎหมาย กระบวนการทางกฎหมายนั้น ผมได้เป็น ผู้ที่มีส่วนหนึ่งในการที่ไปร่วมดำเนินการ ร่วมกับเพื่อนสวและเพื่อนสสซึ่งเพื่อนสสตอนนี้ที่ร่วมกันก็คือสสวิรัตกัลยาสิริสสสงขลาเอาปรบมือให้ท่านด้วยครับ เป็นนักกฎหมายนะฮะ ล่าสุด เราดำเนินการเพื่อที่ขจัด รัฐบาล รักษาการซึ่งยิ่งลักษณ์บอกยืนยันนักยืนยันหนา เราขอให้ลาออกก็บอกลาออกไม่ได้นะฮะ ก็ตัวเองไม่อยากลาออกอยู่แล้วดังนั้นก็มาอ้างลาออกไม่ได้ เราแล้วแถมท้าด้วยว่าไม่มีทางจะทำให้เขาต้องออกได้ ถ้าเขาไม่เซ็นลาสักอย่าง แต่ผมไปค้นพบเจอแล้วครับ ว่า ยิ่งลักษณ์กับรัฐมนตรีตั้งแต่รองนายกรัฐมนตรีสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ปอดประสบสุรวดี ประชาพรหมนอก รัฐมนตรี อีก10 กว่าคนรวมแล้วเป็น18 คน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ สมัครเลือกตั้งอยู่ที่พรรคเพื่อไทย ทุกคน รวมทั้งจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย ปรากฏทั้งหมด ได้ร่วมกันในฐานะ คณะรัฐมนตรี ไปออกประกาศพรบความมั่นคง โดยการออกนั้นเป็นการออกหลังจากมีกฤษฎีกาเลือกตั้ง เป็นการออก ต้องกระทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 ปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำก็คือเขาออกประกาศ ซึ่งประกาศพรบความมั่นคงเพื่อที่จะมาควบคุมพวกเราไม่ให้มาชุมนุม การประกาศดังกล่าวผมศึกษาไว้แล้วว่ามันจะต้องใช้เงินถึง 1,000 กว่าล้านบาท ซึ่งมันเท่ากับเป็นการ อนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายงบประมาณกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนจะต้องขอกกต.ตรวจสอบแล้วครับไม่เคยขอกกต.ดังนั้นรัฐบาลชุดนี้ทั้ง18 คนจะต้องผิดตรงนี้แน่นอนเอาโหให้เขาล่วงหน้าก่อนข้อที่1ครับ แล้วต่อมา ตรวจสอบอีกครับว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 วงเล็บ 2 การที่คณะรัฐมนตรีจะไปอนุมัติงานหรือโครงการใดๆก็ตามจะให้มีผลผูกพันกับคณะรัฐมนตรีชุดต่อไปไม่ได้ อันนี้ไม่อนุญาตให้กกต.ให้ความเห็นชอบนะครับก็คือทำไม่ได้ลูกเดียว ปรากฏว่าการที่เขาไปออกประกาศพรบความมั่นคงใช้เงินพันกว่าล้านนั้น ก่อนหน้านั้นเขาไปใช้งบก่อสร้างโรงพักเอามาใช้เสร็จแล้วก็ต้องตั้งงบประมาณมาชดเชยคราวนี้ก็เช่นเดียวกันเขาใช้งบประมาณจากที่ต่างๆแล้วมันก็จะต้องตั้งงบประมาณชดเชยในคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป ดังนั้นก็เข้าข่ายความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 วงเล็บ 2 อีก มาตราหนึ่งครับก็ขอเสียงไล่เขาออกไปก่อนอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันครับ แล้วจากการตรวจสอบก็พบว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 วงเล็บ 3 ก็ อันเมื่อกี้ 2 3 อันนี้ 4 นะฮะ 181 วงเล็บ 4 เขียนไว้ว่าคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี จะไปใช้ทรัพยากรของรัฐ หรือจะไปใช้บุคลากรของรัฐ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเลือกตั้ง ให้มีผลเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้ง กระทำไม่ได้ ถ้ากระทำแล้วก็จะเป็นความผิด ซึ่งความผิดนี้โยงไปมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา 237 และยังโยงไปกฎหมายเลือกตั้งมาตรา 103 ซึ่งถ้าพบว่ากระทำผิดนะฮะ ซึ่งก็ตรวจสอบแล้วครับ การไปประกาศพรบความมั่นคง แน่นอน ต้องใช้ทรัพยากรของรัฐ เป็นงบประมาณถึงพันกว่าล้าน แล้วต้องใช้บุคลากรของรัฐ ก็คือใช้ถึง 40,000 กว่าคนตำรวจนะฮะ 40,000 กว่านาย แล้วเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเลือกตั้งพอดันไปประกาศให้มีผลตั้งแต่1 มกราไปถึง 1 มีนา มันค่อมวันเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ แล้วก็การประกาศก็เจตนาเพื่อที่จะขัดขวางการชุมนุมของพวกเราเหล่ามวลมหาประชาชน ซึ่งตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย การประกาศเพื่อที่จะกีดกันพวกเรา เป็นการแสวงหาผลทางการเลือกตั้ง ดังนั้นถ้าผิดมาตรานี้ครับ ซึ่งเราเห็นว่าผิดแล้วเราเสนอไป ก็จะเข้าข่ายความผิดตาม 237 ต่อไปที่พรบเลือกตั้งมาตรา 103 คือผู้สมัครรับเลือกตั้ง คนใดนะในที่นี้มี 18 คนนะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรี กระทำการ เป็นความผิดตาม 181 วงเล็บ 4 นั้น จะต้อง หมดสิทธิ์ถูกตัดสิทธิการเลือกตั้ง1 ปี ก็คือโดนใบแดงแล้วครับ ถ้าโดนใบแดง 18 คนต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์พ้นทันที รัฐมนตรีก็พ้นอีก 17 คนทันทีครม.รักษาการที่คุยนักคุยหนาก็ล้มลงมาทันทีครับ เอาหอยเขาล่วงหน้าก่อนครับ และก็ขอให้ท่านประชาชน ส่งเสียงให้กำลังใจกับคณะกรรมการกกต.ให้กล้าที่จะใช้กฎหมายเพื่อความถูกต้องของสังคมไทยแก้ไขให้เราปฏิรูปการเมืองได้เอาส่งเสียงให้กกต.ด้วยครับกกต. 5 ท่านครับขอเสียงด้วยครับ ผมเรียนว่าถ้ากกต.ชี้ ซึ่งเป็นอำนาจคณะกรรมการกกต.กระบวนการใช้เวลาไม่นาน สามารถชี้ได้เลยถ้าชี้ได้เลยนะครับครม.ล้ม ไม่ว่าครม.เมื่อล้มไปแล้วการตั้งรัฐบาลจากคนกลาง เพื่อที่จะมาดูแลปฏิรูปประเทศไทยในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งที่ยุติธรรมโปร่งใสได้รัฐบาลของประชาชนที่จะมาข้างหน้าก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แต่ผมเรียนว่ากระบวนการทางกฎหมาย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีท่านมวลมหาประชาชนยืนหยัดประชุมอยู่ชุมนุมอยู่อย่างนี้ จะไม่เกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เรียนไปเลย ดังนั้นต้องชื่นชมตัวท่านเองด้วยขอเสียงผู้ที่เป็นนักสู้แห่งมวลมหาประชาชนที่นี่ด้วยครับ กระบวนการกฎหมายผมยังต้องเรียนท่านอีก ยังมีต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญอีกนะครับ ถ้ากระทำผิดตามที่ผมเรียนไปนั้น เราก็จะฟ้องไปศาลรัฐธรรมนูญในอีก3 วันข้างหน้า ถ้าเราฟ้องไปศาลรัฐธรรมนูญ ศาลวินิจฉัยก็คือคณะรัฐมนตรี ทั้งคณะกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ โดยไม่ใช่วิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ คณะรัฐมนตรีนั้นต้องหยุดการกระทำแล้วเรื่องนี้จะไปปปช.ครับถูกชี้มูล157ทั้งครม.เลยครับเอาโหก็ล่วงหน้าไว้ด้วย ผมเรียนว่า รัฐบาลชุดนี้อย่างไรก็ไปไม่รอด ไม่ว่าจะไปโดย พลังทางการเมืองพลังทางสังคมของพวกท่านเหล่ามวลมหาประชาชน ร่วมกับข้าราชการทุกหมู่เหล่า ก็ล่วงไปอยู่แล้วถ้าประกอบกับมีข้อกฎหมายประเด็นทางกฎหมายมาประกอบเข้าไปด้วย มันก็ถึงแก่เวลาที่จะ พินาศไปสักทีระบอบทักษิณใช่ไหมครับเอาหอให้ระบอบทักษิณด้วยครับ แล้วผมขอเรียนอีกว่า ทั้งหมด เรามาทำหน้าที่กันนั้น เป็นการทำหน้าที่ในฐานะ ประชาชน ซึ่ง มีความเป็นประชาธิปไตย ทั้งเชิงคุณภาพ และเชิงปริมาณ เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง กับพวกหนึ่งที่เรียกหาแต่จะหย่อนบัตรเลือกตั้ง พวกนั้น มีใช้เวลาในการมามีส่วนร่วมกับทางการเมืองเพียงนิดเดียวน้อยนิดเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเรา ถือว่าพวกเรานั้นที่จะรอแต่หย่อนบัตรเลือกตั้ง เป็นประชาธิปไตย เชิงปริมาณแต่ด้อยซึ่งคุณภาพอย่างแท้จริงใช่ไหมครับไม่เหมือนพวกเรา พวกเราคืออนาคตของประเทศไทย ที่จะมีชื่อเสียง ไปตลอดว่าเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงมีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ โดยประชาชนมามีส่วนร่วมโดยตรงมากที่สุดในโลกใช่ไหมครับ ดังนั้นนี่คือการปฏิวัติ ประชาชนเพื่อนำไปสู่ประชาธิปไตยอันสมบูรณ์ สำเร็จด้วย พวกท่านทุกท่าน แต่รัฐบาล ก็เป็นห่วงว่า ท่านจะชนะเขาทั้งที่มันแพ้อยู่แล้ว ก็เลยพยายามดิ้นเฮือกสุดท้าย หาทางจะไปประกาศพรกฉุกเฉิน เพื่อให้ได้อำนาจ มาจับโดยไม่ต้องมีหมายไม่ต้องขอศาล แล้วก็เป็นอำนาจของพรกฉุกเฉินที่สามารถสลายการชุมนุมได้ รัฐบาลมันจึงสร้างเหตุ เอาลูกระเบิดไปโยนลูกแรกที่บรรทัดทอง แล้วสุรพงษ์มันมาโยนบอกว่าเป็นเราโดยโกหกซึ่งหน้าใช่ไหมครับเอาโหไอ้สุรพงษ์ไอ้เปิ้งหน่อยครับจอมโกหกแห่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับเอาโหเพิ่งครับ ที่บรรทัดทองมีที่ไหน ออกมาแถลง กับสื่อออกไปทั่วประเทศบอกว่าเป็นฝีมือผู้ชุมนุมแต่พอมันแถลงในขณะเดียวกัน ไอ้พวกที่เขาเตรียมไว้มันก็โยนลูกระเบิดมาใส่ที่อนุสาวรีย์ชัย ไอ้ลูกระเบิดมันก็เหมือนกัน ไอ้เครื่องหมายในกระเดื่องก็เครื่องหมายเดียวกัน เลข48เหมือนกัน มันก็คือไอ้คนเดียวกันแหละที่มันโยนอยู่ที่บรรทัดทองมันก็มาโยนอนุสาวรีย์ชัยใช่ไหม แล้วไอ้เปิ้งมันไปไหนทำไมมันไม่มาบอกว่ามันโกหกคราวที่แล้วเพราะว่ามันคิดว่าไอ้หมอคนนี้ไม่โดนจับใช่ไหมครับเอาโหไอ้เปิ้งอีกครั้งครับ แผนโยนระเบิดสองลูก มันคิดลมๆแรงๆว่าจะทำให้เป็นเหตุมาอ้างออกพรกฉุกเฉินได้ มันบ้าไปใหญ่แล้ว ดังนั้น ถ้ามันบ้าต่อดันไปออกพรกฉุกเฉิน ท่านก็ผมเชื่อในท่านท่านไม่สนใจมันอยู่แล้ว มึงประกาศไปเราก็จะชุมนุมไปมึงลองเข้ามาสิเราก็เล่นมันเลยใช่ไหมใช่ไม่ใช่ ส่วนกระบวนการทางกฎหมาย มันประกาศวันไหนผมก็ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญวันนั้นล่ะ ให้มันปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบโดน157แน่เอาหอให้มันล่วงหน้าเลยพรกฉุกเฉินเนี่ย คนกำลังหนีตาย เตรียมตัวตายก็เลย ตายเอาดาบหน้า ทั้งที่รู้ว่าตัวเองตายยังใจดีทำใจดีสู้กับเสืออย่างพวกเรา แต่ผมว่า ยังไงมองไปรัฐบาลนี้ ยังไงก็ถึงแก่อวสานด้วยพลังของนักสู้แห่งมวลมหาประชาชนอย่างแน่นอนใช่ไหมเอาส่งเสียงหน่อยครับผู้ชนะ ส่งเสียงให้สนั่นหวั่นไหวว่าเราคือผู้ชนะตัวจริงใช่ไหมครับ แล้วก็ในฐานะท่าน เป็น นักสู้ ของพระเจ้าแผ่นดินด้วย ผมก็ต้องขอ ให้ทุกท่าน ท่านนั้น รักชาติ ท่านนั้นรักแผ่นดิน ท่าน รัก พระเจ้าอยู่หัวอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ ขอให้ร่วมกันถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกันครับขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญครับขอบคุณครับ